ลิเวอร์พูลปะทะอาร์เซนอลศึกชี้ชะตาจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกตั้งแต่สัปดาห์ที่ 3 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หงส์แดงอัปเดต ประจำวันที่ 28 สิงหาคม 2568 วันนี้ผมจะพาแฟนๆลิเวอร์พูลทุกท่านไปเจาะลึกคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ศึกซูเปอร์ซันเดย์ที่จะทำให้พรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ 3 เดือดตั้งแต่ต้นซีซั่นครับ Anfield ของเราเตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของรองแชมป์ฤดูกาลที่แล้ว อย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลในคืนวันอาทิตย์นี้ เวลา 22:30 น.ตามเวลาประเทศไทย บอกเลยครับว่าเกมนี้ไม่ใช่แค่ 3 คะแนนธรรมดา แต่คือการวัดพลังและส่งสัญญาณถึงทั้งลีก ว่าใครกันแน่ที่จะมีศักยภาพพอจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวเต็งในปีนี้ ย้อนกลับไปเกมล่าสุดของหงส์แดง ต้องบอกว่าใจหายใจคว่ำกันครับ ลิเวอร์พูลเฉือนชนะนิวคาสเซิลไป 3-2 ในเกมที่ถูกพูดถึงว่าเป็นหนึ่งในแมตช์ที่มันที่สุดของซีซั่นนี้เลยทีเดียว จุดเปลี่ยนของเกมอยู่ที่เจ้าหนูดาวรุ่งวัยเพียง 16 ปี รีโอ อึนกุโมฮา ที่ซัดประตูชัยในช่วงท้ายเกม แบบที่ทำเอาสนามแทบระเบิด และแฟนๆสาลิกาดงนี่ถึงกับเงียบสนิท มันคือการแจ้งเกิดที่น่าทึ่งจริงๆ ขณะที่ฝั่งอาร์เซนอลเองก็ไม่น้อยหน้า พวกเขาเพิ่งบุกไปถล่มลีดส์ยูไนเต็ด 5-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เกมนั้นวิกเตอร์ Gyokeres ดาวยิงใหม่ของทีม ก็เปิดตัวได้อย่างสวยหรู ยิงไปถึง 2 ประตูตั้งแต่แมตช์แรกในพรีเมียร์ลีกให้กับต้นสังกัดใหม่ แต่ความกังวลก็ตามมาครับ เพราะบูกาโยซากาตัวหลักของทีมได้รับบาดเจ็บเอ็นร้อยหวาย และจะชวดลงสนามในเกมบิ๊กแมตช์นี้แน่นอน ขณะที่มาตินโอเดกาดกัปตันทีม ก็ยังต้องรอเช็คความฟิต ซึ่งนั่นอาจทำให้อาร์เซนอลเสียสมดุลในแดนกลางไปพอสมควร อย่างไรก็ตาม แฟนปืนก็ยังพอมีข่าว เมื่อเอเบเรชี Eze แข้งใหม่ที่เพิ่งย้ายมาสดๆร้อนๆ พร้อมลงประเดิมสนามในเกมใหญ่ที่ Anfield ทันทีครับ ถือว่าเป็นการเพิ่มมิติในเกมรุก เพราะ Eze เป็นนักเตะที่มีเทคนิคสูง สามารถสร้างสรรค์เกมได้ดี และน่าจะเข้ามาเติมเต็มจุดที่ซาก้าขาดหายไปบ้าง ทีนี้ถ้าเรามองเชิงแท็กติก เกมนี้จะเป็นการเจอกันของ2ทีมที่เล่นเกมบุกจัดเต็มเหมือนกันครับ ลิเวอร์พูลของ Arne Slot จะพยายามใช้ความเร็วและการเคลื่อนที่ที่ดุดันในแดนหน้า กดดันแนวรับอาร์เซนอลตั้งแต่ต้นเกม ในขณะที่ทีมของอาร์เตต้าจะเน้นการครองบอลและหาจังหวะเข้าทำอย่างเป็นระบบ ปัญหาคือถ้าลิเวอร์พูลปล่อยให้อาร์เซนอลคุมเกมตรงกลางสนามได้อาจลำบากครับ เพราะแม้ซาก้าจะหายไป แต่ Gyokeres กับ Eze ก็น่าจะสร้างความปั่นป่วนให้กองหลังเราไม่น้อย ในทางกลับกัน ถ้าแดนกลางของหงส์แดงยืนได้แข็งพอ เกมรุกอย่างซาร่าจะมีพื้นที่เล่นงานแนวรับปืนใหญ่แน่นอน อีกหนึ่งประเด็นที่อยากชวนแฟนๆ คุยก็คือ เกมนี้จะเป็นบททดสอบแรกๆ ของ Arne Slot ในฐานะกุนซือลิเวอร์พูลครับ ว่าเขาจะจัดการกับเกมใหญ่แบบนี้ยังไง หลายครั้งที่ผ่านมาเรามักเห็นว่าเกมใหญ่กับทีมอย่างซิตี้หรืออาร์เซนอลมักตัดสินกันด้วยรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ทั้งการเลือกเปลี่ยนตัว หรือการแก้เกมในช่วงครึ่งหลัง และนี่จะเป็นเวทีที่สล็อตต้องแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ใช่แค่โค้ชหน้าใหม่ แต่สามารถพา Liverpool กลับไปยืนบนจุดสูงสุดได้จริง สำหรับใครที่อยากติดตามเกมนี้แบบสดๆ มีรายละเอียดมาให้ครับ เกมจะเตะกันวันอาทิตย์ที่ 31 สิงหาคม เวลา 22นาฬิกา30 นาทีตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทาง Sky Sports Main Event และ Sky Sports Premier League ถ้าอยากสตรีมออนไลน์ สามารถดูผ่าน Sky Go หรือแอป Now TV และถ้าใครอยากติดตามการรายงานสดแบบนาทีต่อนาที ก็มีบล็อกสดจาก The Sun Sport ให้ติดตามกันด้วย ท้ายที่สุดครับ เกมนี้ไม่ใช่แค่การแย่ง 3 คะแนน แต่คือการวัดศักยภาพกันตั้งแต่หัววันว่า Liverpool กับอาร์เซนอลใครจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ แล้วแฟนๆ หงส์แดงล่ะครับ คิดว่าเกมนี้จะออกมาในรูปแบบไหน Liverpool จะคว้าชัยใน Anfield อีกครั้ง หรืออาร์เซนอลจะบุกมาสร้างเซอร์ไพรส์ ฝากความคิดเห็นไว้ได้เลยครับ
ซิมิกาสตกลงย้ายศพโรม่า ลิเวอร์พูล นักเตะออกก่อนตลาดปิด วันนี้เรามีข่าวการซื้อขายที่ร้อนแรงอีกหนึ่งเรื่องมาฝากแฟนลิเวอร์พูลกันครับ โดยเฉพาะใครที่ติดตามการเปลี่ยนแปลงทีมชุดนี้อย่างใกล้ชิด จะรู้เลยว่านี่เป็นซัมเมอร์ที่วุ่นวายที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์สโมสรจริง ๆ เริ่มต้นกันที่ข่าวใหญ่ครับ ล่าสุดคอสตาสซิมิกาส แบ็กซ้ายทีมชาติกรีซของลิเวอร์พูลได้ตอบตกลงย้ายไปอยู่กับโรม่าแล้ว ตามรายงานจากลาเรพุบลิกาผ่านสื่ออิตาลีโวเช่เจียโลโรซาโดยดีลนี้กำลังจะเสร็จสิ้นลงในเร็วๆนี้ เหตุผลที่ทำให้การย้ายทีมครั้งนี้เกิดขึ้นนั้นค่อนข้างชัดครับ เพราะซิมิกาสเสียตำแหน่งไป ตั้งแต่การมาของมิโลส เคอร์เคส แบ็กสายดาวรุ่ง และกลายเป็นตัวเลือกหลักของ Arne Slot ทันทีในช่วงต้นฤดูกาล แถม 2 เกมแรกของพรีเมียร์ลีก ซิมิกาสไม่มีชื่อแม้แต่บนม้านั่งสำรองด้วยซ้ำ ทำให้การย้ายทีมครั้งนี้แทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว จากข้อมูลของนักข่าวอิเลโอโนราทรอตตาบน X หรือ Twitter Liverpool ตั้งค่าตัวซิมิกาสไว้ราว 8-10 ล้านยูโร และยังมีทั้งมาร์เซย์กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ให้ความสนใจนักเตะวัย 29 ปีรายนี้ แต่สุดท้ายดูเหมือนโรม่าจะเดินหน้าเอาจริง และได้ตัวไปในที่สุด ย้อนกลับไปนิดหนึ่งครับ ซิมิกาสย้ายมาจากโอลิมเปียกอสเมื่อปี 2020 และแม้จะไม่ใช่ตัวหลักถาวร แต่ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีส่วนสำคัญในหลายช่วงเวลา โดยเฉพาะฤดูกาล 2021/22 ที่เขาลงมาเป็นฮีโร่ ยิงจุดโทษพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ FA คัพเหนือเชลซี ถ้าจำกันได้ เกมนั้นแฟนหงส์แดงหลายคนคงไม่มีวันลืมรอยยิ้ม และท่าดีใจของเขาเลย อย่างไรก็ตาม ฟุตบอลมันก็หมุนเร็วครับ ฤดูกาลนี้การที่โรเบิร์ตสันยังอยู่ และมีเคอร์เคสเข้ามาเติมเต็มทำให้เส้นทางของซิมิกาสกับลิเวอร์พูลต้องถึงจุดแยกทาง
สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้ลิเวอร์พูลจะเสียซิมิกาสไป แต่ทีมก็ยังคงมีสมดุลในตำแหน่งแบ็กซ้าย เพราะโรเบิร์ตสันยังคงได้รับความไว้วางใจจากสล็อตในการเป็นผู้นำในแนวรับ ส่วนเคอร์เคสก็กำลังได้รับโอกาสพิสูจน์ตัวเองต่อเนื่อง แฟนๆ หลายคนอาจจะเสียดายซิมิกาสในแง่ของความเป็นตัวสำรองคุณภาพ แต่หากมองตามจริง โอกาสลงสนามของเขาจะยิ่งน้อยลงเรื่อยๆ การย้ายไปโรม่าก็นับว่าเป็นดีลที่ดีต่อทั้งสองฝ่ายครับ โรม่าได้ฟูลแบ็กที่มีประสบการณ์ระดับพรีเมียร์ลีกและมีคุณภาพในการเติมเกมรุก ส่วนซิมิกาสเองก็จะได้โอกาสลงเล่นสม่ำเสมอมากกว่าอยู่ที่ Anfield พูดถึงตลาดซื้อขายของลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้ ต้องบอกเลยว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี ทีมใช้เงินไปแล้วเกือบ 300 ล้านปอนด์ในการดึงนักเตะใหม่เข้ามา ทั้งเชเรมี่ ฟริมปง ฟลอเรียน เวียตส์ มิโลส เคอร์เคส จอร์จี้ มามาดาชิลี ฮูโก้ เอกิติเก้ และยังคงมีชื่อของอเล็กซานเดอร์ อิซากที่ถูกโยงอย่างหนักว่าอาจย้ายมาก่อนตลาดปิด ในขณะเดียวกัน การขายนักเตะก็ทำเงินเข้ามามหาศาลเช่นกันครับ ลิเวอร์พูลได้เงินกลับมาเกือบ 200 ล้านปอนด์จากการปล่อยเทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โน ลุยส์ ดีอาส และดาร์วิน นูนเยส ซึ่งแต่ละรายถือว่าเป็นการย้ายทีมที่สร้างแรงกระเพื่อมไม่น้อย แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทีมได้refresh ขุมกำลังใหม่ทั้งหมด ภายใต้ยุคของ Arne Slot ผมอยากให้แฟนๆ ลองคิดตามครับว่า การเสียซิมิกาสในเวลานี้มันสะท้อนชัดว่าทีมกำลังเดินหน้าสู่ยุคใหม่จริง ๆ ผู้เล่นบางคนที่เคยเป็นกำลังสำคัญกำลังค่อยๆ ถูกแทนที่ด้วยนักเตะเลือดใหม่ เพื่อสร้างทีมในระยะยาว และนี่คือสิ่งที่เราต้องยอมรับว่าฟุตบอลไม่มีความแน่นอน ไม่มีใครอยู่กับทีมไปตลอด ก่อนจะจบครับ อย่าลืมว่าลิเวอร์พูลของเรายังมีเกมใหญ่รออยู่ในวันอาทิตย์ เปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอล ซึ่งถือเป็นศึกตัดสินจ่าฝูงตั้งแต่สัปดาห์ที่ 3 ของพรีเมียร์ลีกเลยทีเดียว แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คิดว่าการเสียซิมิกาสในเวลานี้จะกระทบกับทีมมากน้อยแค่ไหน หรือจริง ๆ แล้วนี่เป็นจังหวะเหมาะสมที่สุดที่ทุกฝ่ายควรแยกทางกัน มาคุยกันได้ในคอมเมนต์ครับ
ข่าวดีหงส์แดง เอกีตีเก้ไม่มีชื่อติดทีมชาติ ได้โฟกัสลิเวอร์พูลเต็มที่ เรามีประเด็นที่น่าสนใจมาพูดถึงกันครับ เกี่ยวกับกองหน้าคนใหม่ของเราฮูโก้ เอกีตีเก้ที่เพิ่งย้ายมาด้วยค่าตัวมหาศาลถึง 79 ล้านปอนด์แต่กลับไม่มีชื่อในทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่ ที่ดิดิเยเดสชองประกาศออกมาสำหรับเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 2 นัดในเดือนหน้า ในมุมหนึ่ง อาจดูเหมือนเป็นข่าวน่าผิดหวังสำหรับเจ้าตัว เพราะเขาเองก็อยู่ในฟอร์มที่ดี ยิงได้ทุก 3 นัดที่ลงสนาม และได้รับคำชมว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่น่าจับตามองที่สุดในพรีเมียร์ลีกเวลานี้ แต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งนี่อาจเป็นข่าวดีสำหรับทั้งนักเตะและลิเวอร์พูลครับ เพราะอย่าลืมว่าเอกีตีเก้เพิ่งย้ายมาปลายเดือนกรกฎาคม และแทบไม่มีเวลาพักเลย หลังจากตรวจร่างกายปุ๊บ ก็บินไปร่วมทีมในทัวร์ปรีซีซั่นเอเชียทันที
ชีวิตส่วนตัวของเขายังไม่ลงตัว ไม่ว่าจะเป็นการหาบ้านถาวร การปรับตัวเข้ากับเมืองลิเวอร์พูล หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆ อย่างการจัดตารางชีวิตประจำวัน การไม่มีชื่อติดทีมชาติฝรั่งเศสในรอบนี้ จึงกลายเป็นช่วงเวลาพักหายใจ ให้เขามีเวลาโฟกัสกับสโมสร แน่นอนว่าเดสชองยังคงเลือกใช้ตัวหลักที่เรารู้จักกันดี ทั้งคีเลียน เอ็มบัปเป้ อุสมาน เดมเบเล่ และมาคุสตูรัมสำหรับแนวรุกใน 2 เกมที่จะพบกับยูเครนวันที่ 5 กันยายน และไอซ์แลนด์วันที่ 9 กันยายน ขณะเดียวกันก็มีการเรียกดาวรุ่งอย่างมักเนส อักลิอูเช่ติดทีมเป็นครั้งแรก ซึ่งก็ยิ่งทำให้การแข่งขันในทีมชาติฝรั่งเศสเข้มข้นขึ้นไปอีก สำหรับเอกีตีเก้เอง แม้จะยังไม่ได้รับโอกาสในตอนนี้ แต่ผลงานที่ทำไว้ในระดับสโมสร โดยเฉพาะการเป็น Man of the Match ตั้งแต่นัดเปิดตัวกับบอร์นมัธทำให้เราเชื่อว่าเรื่องเวลาเท่านั้นครับ ที่เขาจะได้ติดธงตราไก่ชุดใหญ่ และถ้าใครตามข่าวลือจะเห็นว่ามีการพูดกันว่าเอกีตีเก้อาจพิจารณาเปลี่ยนไปเล่นให้ทีมชาติแคเมรูน เนื่องจากมีสายเลือดฝั่งนั้นอยู่ด้วย แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณชัดเจนจากตัวนักเตะเอง แถมล่าสุดเจ้าตัวยังยืนยันผ่านสกายสปอร์ตว่า ผมยังมีหลายอย่างที่ต้องทำให้ดีขึ้น แต่ผมจะพยายามช่วยทีมให้ได้มากที่สุด ฟังจากน้ำเสียงแล้วดูชัดเจนว่าความโฟกัสตอนนี้คือลิเวอร์พูลล้วนๆ ถ้าเรามองในมุมทีมสโมสรลิเวอร์พูลได้ประโยชน์ตรงนี้เต็มๆเลยครับ เพราะการไม่มีโปรแกรมทีมชาติทำให้เอกีตีเก้มีเวลาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมมากขึ้น ปรับความเข้าใจแท็กติกของ Arne Slot และรักษาสภาพร่างกายให้สดตลอดเวลา ในเชิงแท็กติกนี่อาจทำให้สล็อตมีกองหน้าที่ฟิตเต็มร้อยอยู่กับทีมตลอดช่วงพักเบรกทีมชาติ ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบเล็กๆ ที่อาจมีผลต่อฟอร์มการเล่นในลีกเมื่อลีกกลับมาเตะต่อ สุดท้ายครับ ผมอยากจะชวนแฟนๆ คิดต่อ ระหว่างการได้ไปติดทีมชาติกับการอยู่ซ้อมเต็มที่กับสโมสร คุณคิดว่าอะไรสำคัญกว่ากันสำหรับเอกีตีเก้ในช่วงนี้ และถ้าเขายังยิงประตูต่อเนื่องได้เรื่อยๆ คิดว่าเมื่อไหร่ที่เดชชองจะใจอ่อนเรียกเขาติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่ครั้งแรก Liverpool PSG จับตาโอลิเซ่ว่าที่ตัวแทนซาลาห์และแน่นอนครับ เรามีประเด็นใหญ่ที่แฟนๆ Liverpool ต้องหูผึ่ง ก็คือข่าวลือการย้ายทีมที่เกี่ยวข้องกับ Michael Olise ปีกอนาคตไกลของ Bayern Munich ที่ตอนนี้กำลังถูกจับตาโดยทั้งปารีสแซงต์แชร์กแมงและลิเวอร์พูล รายงานจากฟอเรียนเพลตเทนเบิร์ก นักข่าวสายตลาดซื้อขายชื่อดังของสกายเจอร์มานีเปิดเผยว่า PSG ยกให้โอลิเซ่เป็นนักเตะในฝันของพวกเขาเลยครับ ขณะที่ลิเวอร์พูลเอ็กโคก็ชี้ชัดเหมือนกันว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาเขาเป็นว่าที่ตัวแทนของ Mohamed Salah ในอนาคต ต้องไม่ลืมนะครับว่าซาลาห์อายุ 33 แล้ว และแม้เขายังรักษามาตรฐานระดับโลกไว้ได้ แต่สโมสรก็ต้องมองหาทางเลือกเผื่ออนาคตไว้เช่นกัน Michael Olise วัย 23 ปี เริ่มต้นจากเรดดิ้งในลีกแชมเปี้ยนชิพ ก่อนจะไปแจ้งเกิดเต็มตัวกับคริสตัลพาเลซและเพิ่งย้ายมาอยู่กับ Bayern Munich เมื่อปีที่แล้ว ด้วยค่าตัว 60 ล้านยูโร เขาสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในบุนเดสลีกา มีส่วนร่วมกับประตูไปถึง 27 ลูกในฤดูกาลเดียว เป็นรองแค่แฮร์รี่เคนเท่านั้นที่ยิงได้ถึง 35 ประตู เรียกได้ว่ามาตรฐานสูงมากสำหรับดาวรุ่งที่เพิ่งอายุ 20 ต้นๆ สไตล์ของโอลิเซ่คือปีกขวาที่ถนัดเท้าซ้าย เล่นคล้ายกับซาลาห์ จุดเด่นอยู่ที่การเลี้ยงกินตัว ความมั่นใจเวลาเผชิญหน้ากับกองหลัง และการจบสกอร์ที่เฉียบคม นี่คือเหตุผลที่ทำให้หลายสโมสรระดับท็อปในยุโรปอยากได้ตัว แม้จะมีข่าวลือเกี่ยวกับค่าฉีกสัญญา เพลสเตนเบิร์กยืนยันว่าโอลิเซ่ไม่มีค่าฉีกสัญญา และสัญญาของเขากับบาเยิร์นยาวถึงปี 2029 เลยทีเดียว หมายความว่าหากจะมีการย้ายทีมจริง ๆ ค่าตัวต้องไม่ต่ำกว่า 100 ล้านปอนด์และอาจมากกว่าดีลของฟลอเรียนเวิร์สที่เพิ่งย้ายทีมก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำ พูดง่ายๆครับ ดีลนี้ไม่ใช่ของถูก และ Liverpool ต้องตัดสินใจว่าจะกล้าทุ่มเงินก้อนใหญ่เพื่อคนที่อาจมาแทนซาลาห์หรือไม่ ในแง่แท็กติกของ Arne Slot การหาปีกขวาตัวจริงระดับโลกมาแทนซาลาห์จึงเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ โอลิเซ่ถือว่าตอบโจทย์ทั้งอายุ โปรไฟล์และสไตล์การเล่น แต่คำถามคือ เขาจะพร้อมก้าวสู่แรงกดดันใน Anfield หรือไม่ เพราะอย่างที่เรารู้กันครับ แฟนๆ Liverpool คาดหวังสูงกับตัวแทนของซาลาห์แน่นอน สำหรับผมมองว่าดีลโอลิเซ่คงไม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับ อย่างน้อยก็ต้องรอดูสถานการณ์ของซาลาห์กับลิเวอร์พูลว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป แต่ในระยะยาวโอลิเซ่คือชื่อที่มีความเป็นไปได้สูงสุดที่จะมาแทนจริง ๆ คำถามที่อยากชวนแฟนๆ คิดกันวันนี้คือ ถ้าต้องเลือกคุณอยากให้ลิเวอร์พูลเก็บซาลาห์ไปจนแขวนสตั๊ดหรือกล้าทุ่มกว่า 100 ล้านปอนด์เพื่อโอลิเซ่เพื่ออนาคตกันแน่ ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของหงส์แดงอัปเดตในวันนี้ครับ แฟนหงส์แดงทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ อย่าลืมมาพูดคุย แลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ในคอมเมนต์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องหงส์แดงอัปเดตของเราไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของ Liverpool เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามครับ แล้วเจอกันครับ You never walk alone.